วันนี้เราอยู่กับจอ BenQ PD2725U เป็นจอมอนิเตอร์ 4K ขนาด 27 นิ้ว เรียกได้ว่าตัวนี้ครับเป็นจอที่สายคนทำงานกราฟิกดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดเลยก็ว่าได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่กราฟิกดีไซน์เท่านั้นนะครับ แต่คนที่ทำแอนิเมชันหรือสถาปนิกเนี่ยก็สามารถใช้ทำงานได้เพราะว่ามีโหมดสีครบถึง 12 โปรไฟล์ แถมเขาเคลมมาเลยว่าเหมาะสำหรับคนใช้ Mac เพราะว่ามาพร้อมกับพอร์ต Thunderbolt 3 ทำให้ใช้สายเพียงเส้นเดียวเชื่อมต่อกับ MacBook ใช้งานได้ถึง 2 จอเลยทีเดียวครับ ส่วนราคาก็เอาเรื่องอยู่ครับ อยู่ที่ 29,990 บาท จะน่าสนใจตรงไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาดูภาพรวมกันบ้างครับ ดีไซน์เนี่ยก็มาแบบเรียบๆตามสไตล์ BenQ เลย ด้านหน้าจะมีกรอบจอบางๆ และหน้าจอเท่านั้น ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ BenQ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีกรอบสำหรับปิดช่องเชื่อมต่อมาให้ด้วย ช่วยซ่อนสายไฟแล้วก็จัดระเบียบสายไฟไปในตัวได้ครับ สำหรับจุดเด่นด้านดีไซน์ของจอตัวนี้ก็อยู่ที่ฐานเขาเลยครับ เริ่มจากการประกอบเนี่ยก็ง่ายมากๆ แค่ใส่ขาตั้งกับตัวฐาน ตรงนี้ก็แค่หมุนล็อกแล้วก็ใส่จอเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งตัวฐานจอเนี่ยสามารถทิวขึ้นได้ 20 องศา ทิวลงได้ 5 องศาครับ ส่วนด้านข้างหมุนซ้ายหมุนขวาได้ที่ 30 องศาครับ หรือใครจะหมุนเป็นแนวตั้งก็หมุนได้เลยครับ ถือว่าตัวขาให้มาดีมากๆครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้ขาจับจอหนีบกับโต๊ะ ตัวนี้ก็รองรับ VESA Mount ด้วยนะครับ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี USB-A ให้มา 2 ช่อง USB-B 1 ช่อง HDMI จะมี 2 ช่อง และก็ Display Port อีก 1 ช่องนะครับ และก็ช่องไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ Thunderbolt 3 เนี่ยให้มาถึง 2 ช่องเลยนะครับ ซึ่งหลักๆก็ไว้ใช้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ได้เลยนะครับ ใช้สายแค่เส้นเดียวนะครับ ส่งภาพส่งข้อมูลและก็ชาร์จแบตไปในตัวได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Daisy Chain ทำให้ต่อจอพ่วงได้อีก 1 จอเพียงแค่ใช้สาย Thunderbolt เพียง 2 เส้นเท่านั้นนะครับ อย่างที่เราต่อนะครับ ใช้สาย Thunderbolt 3 เพียงเส้นเดียวจาก MacBook เข้าที่จอ แล้วก็ต่อ Thunderbolt ลิงก์ไปอีกจอได้เลยนะครับ แต่อันนี้ครับ ถ้าใครใช้ MacBook เนี่ยแนะนำให้ใช้กับ M1 Pro ขึ้นไปจะดีที่สุดครับ มาดูสเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ 27 นิ้ว ความละเอียดได้ถึง 4K แล้วก็ Panel IPS ครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นตรงที่ให้สีที่แม่นยำ และก็ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ ขอบเขตสีเนี่ยครอบคลุมทั้ง Rec 709 ที่ 100% และ sRGB ถึง 100% เลยนะครับ และ P3 ที่เป็นขอบเขตสีมาตรฐานของ Apple นี่รองรับถึง 95% เลยนะครับ และตัวนี้ค่า Delta E ของเขาก็ถือว่าดีมากๆ อยู่ที่ 3 นะครับ ยิ่งถ้าค่า Delta E ใกล้กับ 0 มากเท่าไหร่ก็ถือว่าดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือโหมดสีที่มีมาให้เยอะมากๆ มีให้ถึง 12 แบบเลยนะครับ โดยเขาจะมีโหมดเฉพาะที่ไม่มีในจออื่นอย่างโหมด MBook ที่เขาจะตั้งค่าสีแบบเดียวกับจอ MacBook มาให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับ จอ MacBook เนี่ยถือว่าดีอันดับต้นๆในตลาดเลยก็ว่าได้ครับ หรือว่าใครอยากจะใช้โหมดอื่นๆนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบตั้งแต่ทั่วไปไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยนะครับ ซึ่ง 12 โหมดก็จะมีประมาณนี้เลยครับ และอีกหนึ่งลูกเล่นของจอ BenQ ก็คือการที่ให้รีโมทคอนโทรลมานะครับ เป็นรีโมท 5 ปุ่มที่มีปุ่ม knob อยู่ตรงกลาง เอาไว้ใช้ตั้งค่าหน้าจอต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้นเลยนะครับ
โอเค ทีนี้มาดูตัวจริงกันบ้างนะครับ สังเกตดูว่าจะมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่ม preset 1 2 3 แล้วก็มีปุ่ม back แล้วก็จะมีปุ่ม rotation ก็จะเป็นคล้ายๆกับปุ่มอเนกประสงค์นะครับ สามารถตั้งค่าได้หมดเลยครับ และข้างบนเนี่ยก็จะเป็น knob นะครับ ซึ่งสามารถกดลงไปได้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เลยครับเขาเซต default ตั้งค่าโรงงานมาให้นะครับ อย่างกดปุ่มที่1นะครับ ก็จะเป็นค่าสี MBook นะครับที่เขาตั้งมาให้ ก็คือ MacBook นะครับ ค่าที่2ครับเป็น sRGB นะครับ โหมดที่ 3 เป็น Display P3 นะครับ ใครอยากจะใช้โหมดไหนก็สามารถ setting ได้ตรงนี้นะครับ กดได้เลยนะครับอย่างปุ่มนี้นะครับ ปุ่มอเนกประสงค์เขาเซตตั้งค่าไว้ว่าให้เปลี่ยนซอสนะครับ อันนี้เราเสียบกับ MacBook ไว้กับ PC นะครับ อย่าง Input นี้เนี่ยก็จะเป็น HDMI นะครับ เดี๋ยวลองสลับเป็น Mac ดูก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Input Thunderbolt 3 ที่ต่อ MacBook ไว้นะครับก็กดสลับตรงนี้ได้เลยนะก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ และสำหรับปุ่ม knob ตรงนี้นะครับ ก็หมุนได้นะครับ เขาตั้งค่าจากโรงงานมาว่าให้ตั้งค่าเป็น brightness นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้เลยว่าอยากได้ความสว่างจอเท่าไหร่นะครับ ปุ่มต่างๆก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็จะเข้าตั้งค่าหน้าเมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ custom key ตรงนี้นะครับ กดตกลงเข้าไป controller key 1 2 3 นะครับ อยากจะให้แต่ละปุ่มเนี่ยเป็นปุ่มอะไรก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อย่างนี้นะครับ color mode นะครับ เราก็เซตไว้ว่าเอ้ย display P3 เนี่ย เป็น preset 3 นะครับ sRGB 2 เป็นอันที่ 2 แล้วก็ อันที่ 1 ก็จะเป็น MacBook นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมไม่ชอบเป็น brightness นะครับ ก็อยากจะปรับเป็น contrast หรือว่า volume ก็ได้ ก็เลือกได้ 3 อย่างนะครับ สามารถตั้งค่า picture in picture ได้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดู ทีนี้อยากจะให้ปรับ จอเล็กเป็น MacBook นะครับ เดี๋ยวลองปรับดูเป็น Thunderbolt 3 จอ MacBook ก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละ ซึ่งมันสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ เป็น 3 แบบก็คือเป็น PIP นะครับ Picture by Picture ก็คือแบ่งซ้ายขวาเท่าๆกันนะครับ หรือว่าเป็น 4 ช่องตรงนี้ก็สามารถแบ่งได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดู 4 ช่องคร่าวๆแล้วกันนะครับ มาแล้วครับ ใครที่ มี Input 4 Input ก็สามารถดูได้เลยนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการ Setting ซึ่งจะสามารถ Setting ได้อีกผ่านโปรแกรม Display Pilot นะครับ โอเคครับทีนี้มาดูการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผ่านโปรแกรม Display Pilot กับตัวนี้เลยครับตั้งค่าได้เยอะมากๆนะครับหลักๆก็มี 4 แท็บนะครับมาดูแท็บแรกกันก็คือ Color ก็ คล้ายๆตะกี้เลยครับสามารถเลือกโหมดสีได้ตรงนี้เลยนะครับตั้งค่าได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี Dual View ก็คือแบ่ง 2 หน้าจอนะครับสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้ว่าจะเทียบโหมดสีฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น sRGB หรือว่าฝั่งขวาเนี่ยอยากจะเป็นโหมดอะไรนะครับก็เป็น CAD ก็ได้ครับโปรแกรมของ Architect นะครับหรือว่าจะ Darkroom เนี่ยเทียบกันได้ตรงนี้เลยนะครับก็เป็น Dual View แบ่ง 2 หน้าจอ 2 โหมดนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Display นะครับนี่ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้จอเนี่ยเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ตั้งค่าเป็น Auto Pivot กด On ไว้นะครับซึ่งเวลาเราหมุนจอเป็นแนวตั้งมันก็จะปรับจอเป็นแนวตั้งให้อัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับพอเรากลับไปแบบเดิมนะครับมันก็กลับไปปกติแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนเครื่องมือต่างๆกันบ้างนะครับมาดู Desktop Partition กันบ้างทีนี้นะครับเราอยากจะแบ่งเป็น 3 หน้าจอแบบนี้นะครับมันก็จะแบ่ง partition ให้เลยเท่าๆกันนะครับก็อยากจะเอาโปรแกรมอย่าง Spotify เนี่ยไว้ทางขวาสุดนะครับก็คลิกค้างไว้เลยนะครับทีนี้เราจะเห็นกล่องเล็กๆ3กล่องตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ลากไปไว้ขวาสุดได้เลยเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้อยู่กล่องไหน อยู่กล่องขวาสุดนะครับมีอินเทอร์เน็ตนะครับกล่องซ้ายสุดนะครับ File Explorer ก็อยู่ตรงกลางนะครับไว้ นี่ก็เรียบร้อยนะครับก็ไว้สำหรับจัดส่วนง่ายๆสำหรับแบ่งพื้นที่การทำงานหน้าจอนะครับทีนี้ก็แบ่งได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะ create customize ตามใจตัวเองก็สามารถทำได้นะครับ และอีกหนึ่ง tool ที่คิดว่าดีมากๆก็คือเรื่องของ Print Assist นะครับมันก็จะสามารถจำลองได้ว่า 1 กระดาษ A4 เนี่ยมันขนาดประมาณเท่าไหร่ของหน้าจอนะมันก็จะจำลองให้อย่างนี้เลยนะครับ นี่กระดาษ A4 ลอง A3 นะครับเป็นแนวตั้งก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเป็น A3 นะครับ ส่วน Application Mode เราสามารถเซตแต่ละโปรแกรมได้ด้วยว่าเราใช้โปรแกรมนี้เนี่ยจะให้จอเป็นค่าสีอะไรนะครับ Photoshop เนี่ยผมอยากจะให้เป็นโหมด MBook นะครับ Google Chrome เนี่ยก็โหมดธรรมดาเป็น sRGB ก็ได้นะครับ Internet Explorer นะครับหรือว่าจะ add พวก CAD พวกโปรแกรมทำสีต่างๆก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆโอเคก็ถือว่า setting ได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับโปรแกรม Display Pilot ที่ใช้งานกับ BenQ ตัวนี้ครับ
เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า ICC Sync เป็นฟีเจอร์ที่เขาจะ sync โปรไฟล์สีระหว่างจอเสริมและจอแล็ปท็อปให้เป็นโปรไฟล์เดียวกันโดยอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะช่วยลดปัญหา pain point เรื่องสี เวลาต่อจอเสริมกับแล็ปท็อปได้ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกด sync ในโปรแกรมได้เลยครับ ก็ขอสรุปจบกันเลยนะครับสำหรับจอทำงานเทพๆอย่าง BenQ PD2725U ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นจอ 4K เพื่อการทำงานที่ครบวงจรที่สุดก็ไม่ผิดนะครับ มีฟีเจอร์ที่รองรับการทำงานเฉพาะทางได้เกือบครบทุกแบบเลย และยิ่งเหมาะมากๆถ้าเป็นคนที่ใช้ MacBook Pro อยู่นะครับ ถือเป็นจอตัวจบเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า 27 นิ้วยังไม่พอนะครับ เขาก็จะมีไซส์ 32 นิ้วให้เลือกเช่นกันครับ โอเคครับ หากสนใจสั่งซื้อนะครับ พวกเราก็แนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ และถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ